สวัสดีครับ อาจารย์ทองไม้มาลี
ครับ
ซึ่งมื้อนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ทองไม้มาลีมาแสดงในงานน้องนุ่งเขาได้รับ
ปริญญา
ปริญญา
เรียนจบ
การบินไทยเนาะครับเนาะ
ลูกลูกหลาน
การบินไทยที่หนึ่งเลยนะครับ ก็เลยอยากถามอาจารย์ทองไม้มาลีว่า อาจารย์ทองไม้มาลีผู้ใดก็กล่าวถึงช่วงอาจารย์สลาคุณวุฒิก็กล่าวถึงอาจารย์ทองไม้มาลีไม่ทองคำเมื่อนี้ก็รับเกียรติจากอาจารย์ทองไม้มาลีมาแสดงในงานน้อง
น้องสาว
น้องสาวซึ่งจบจากการบินไทยนะครับ
อันน้อง อันนั้นหลาน
ครับเมื่อนี้ก็ขออยากให้อาจารย์ทองไม้นี่ไม่มาลีกล่าวความคิดเห็นของหลานสาวนะครับ
ว่า
เอามื้อนี้ก็มาที่ที่ว่าน้องนุ่ง ว่าลูกหลานของเฮาเนี่ย
ผู้ใดก็ถามแต่ข่อยว่าลูกผู้ใดลูกไผล่ะจะไปฮู้
เพิ่นจบ จบการบินเพื่อว่าเพิ่นมาเนี่ยมาเพื่อส่งเสริมลูกหลานมาเพื่องานน้องงานนุ่งงานลูกงานหลานฉะนั้นปุ๊บมันก็ขอฝากไว้สู่ผู้สู่คนพี่ๆน้องๆเฮาเนี่ยปุ๊บเนี่ยให้การสนับสนุนลูกหลานจนมีความมานะจนกระทั่งที่ว่าผ่านแล้วสอบผ่านแล้วฉะนั้นความสุขของพี่น้องเฮานี่ในตระกูลเฮานี่คือพึงพอใจที่สุดเลยพร้อมทั้งผมนี่ถือว่าเป็นงานลูกหลานน้องนุ่งที่ได้มาซอยมาเบิ่งมาแย่งซอยกันมันก็ฝากไว้กับพี่กับน้องสู่ผู้สู่คนล่ะครับอ่ากับทีมงานของสามสาว
สาวอีสาน
ดาวอีสานเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพื่อว่ามามานี่มาเพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกันสามสาวดาวอีสานเป็นผู้เอ่อบุกเบิกให้กับทีมงานของอาจารย์สนั่นสมใจพร้อมทั้งทีมงานทุกๆคนครับให้มีความสุขและความเจริญทุกๆคนล่ะครับพร้อมทั้งที่ว่าลูกหลานเพิ่นจบมาแสดงความยินดีต่อกัน
สารพ่อเขา
ขอบคุณสุขทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ
สาร
เป็นจั่งใดอยู่ดีสำบาย